มาเก็บหอมหัวใหญ่แบบง่ายๆกันนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของหอมหัวใหญ่ค่ะ ใครมีปัญหาเหมือนเจ๊กุ้งบ้างคะ เริ่มที่แบบแรกกันก่อนเลยนะคะ แบบง่ายๆกันก่อนเลยค่ะ ใครที่มีฟิล์มถนอมอาหารแบบนี้นะคะ นำมาพันให้แน่นเลยละค่ะ อย่าให้อากาศเข้าเป็นอันขาดเลยนะคะ ตามภาพตามภาพเลยค่ะ พันให้แน่นเลยละค่ะ แบบนี้ก็เป็นแบบง่ายๆอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีฟิล์มถนอมอาหารนะคะ สามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าฟิล์มถนอมอาหารหมดนะคะ ใช้อีกวิธีหนึ่งได้เลยนะคะ นำเศษกระดาษที่เรามีนี่แหละค่ะ มาห่อหอมหัวใหญ่ให้แน่นเลยนะคะ อย่าให้อากาศเข้าเป็นอันขาดเลยค่ะ ตามภาพได้เลยนะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ จะเป็นฟิล์มถนอมอาหารหรือใช้กระดาษห่อแบบนี้นะคะ สามารถยืดอายุเวลาของหอมหัวใหญ่ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ห่อให้ทั่วอย่าให้อากาศเข้าเป็นอันขาดเลยนะคะ จากนั้นจากนั้นนะคะ หาถุงพลาสติกมาเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้องเขียนไว้ด้วยนะคะ ว่าถุงนี้คือหอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วใส่วันที่ไว้ด้วยนะคะ เราหยิบมาใช้ก็สะดวกค่ะ จะได้ทราบนะคะ ว่าถุงนี้คือหอมหัวใหญ่ค่ะ นำใส่ถุงพลาสติกเลยนะคะ แล้วรัดหนังยางให้แน่นอีกชั้นหนึ่งค่ะ นำไปแช่ช่องธรรมดานะคะ ช่องผักนี่แหละค่ะ แค่นี้ก็สามารถยืดอายุเวลาของหอมหัวใหญ่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ลองดูลองดูได้เลยค่ะ เจ๊กุ้งลองทำมาแล้วนะ ได้ผลเป็นอย่างดีนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ